สวัสดีค่ะ ภาษาไทยถือว่าเป็นวัฒนธรรมประจำชาติไทยที่มีความสำคัญนะคะ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ในปัจจุบันมีการใช้ศัพท์แสลงมากขึ้นค่ะ ครูมองว่าใช้ได้นะคะ แต่ควรใช้ให้ถูกกาลเทศะค่ะ ดังเช่นเหตุการณ์ตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
Morning ค่ะเจนี่
Morning จ้ะพลอย วันนี้เธอแต่งตัวจุดพลุนะยะหล่อน
แน่นอนสิคะ พิมพ์พลอยเนี่ยนะคะ จุดพลุแตกทุกวันแล้วค่ะ เออว่าแต่วันนี้เนี่ยคุณน้องเจนนี่หน้าผมไปเวอร์เลยนะคะ
เรื่องของแฟชั่นกับเก้งสาวอย่างเรามันเป็นของคู่กัน ถ้าไม่สวยนะเดี๋ยวโดนปาดหน้าเค้กเอา
รถค่ะเอ็ดว่าแต่เสื้อผ้าเนี่ย ไปสอยมาจากที่ไหนคะทำไมถึงได้เก๋ไก่สไลเดอร์จังเลยอะคะ
แหมเก๋ก็อย่างเราก็ย่านไฮโซเท่านั้นละค่ะ
ปารีสหรือเปล่า
No no พระทูนาง
ชอบพูดเล่นอะ
พูดจริง สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีจ้าพิมพลอย เอกสารที่ให้เตรียมไว้เป็นไงบ้างจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ พิมพลอยเนี่ยไว้ที่โต๊ะประชุมด้วยค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายนี้นะคะผู้จัดการเรามีประชุมทีม PR กันด้วยนะคะ เอกสารทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพลอยไปไว้ที่โต๊ะเองค่ะ
อืมดีมาก
ที่ทำงานเราอาจพูดคุยกับเพื่อนๆใช้ศัพท์แสลงได้เพื่อความสนุกสนาน แต่ต้องใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอีกมากมายให้เรียนรู้ ติดตามข่าวสารและร่วมแชร์วัฒนธรรมไทยในแบบของคุณใน Facebook Fanpage คนไทยไลค์วัฒนธรรม
รักวัฒนธรรมไทย กดไลค์ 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 กระทรวงวัฒนธรรม